ครับมีคนโบกมือยงยงอยู่ตรงนั้นฮะ ใครเนาะเนี่ย โอ้ โหแกมายืน รออยู่ตรงนี้เลยนะฮะโอ้เข้าไปเลยแกบอกเข้าไปเลย โอ้ย เอาเลี้ยวเข้าไปเลยฮะเขาบอกให้เลี้ยวเข้าไป เออ โอ้ คฤหาสน์ร้อยล้านของใครเนาะเนี่ย โอ้โห นะครับ เอา นะครับ อ๋อมีสองประตู บ้านใครเนี่ย พาลุงวิชิตมาทัวร์ <laughs> สวกับสวเจอกันแล้วฮะ สมการรอคอยครับ
แล้ว
ในที่สุด
ตอนไปให้แกว่ายน้ำ10 รอบ
อ๋อ
มีสระว่ายน้ำอีกต่างหาก
เดี๋ยวมีสระว่ายน้ำ
ในที่สุดลุงบุญเย็นกับลุงวิชิตก็เจอกันแล้วนะครับ
เจอกันแล้วครับ
เพราะว่าอ่ะ
นี่เพื่อนซีเพื่อนซีเห็นอายุเท่ากันนี่
คือ
อ๋อเหรอฮะอายุเท่ากันเหรอครับผม
คนที่เชื่อมก็คือน้องต้นข้าว
ไป
สุพิยา
ขึ้นเลย
อ๋อ
ใส่รองเท้าไปเลย
ครับ
มันร้อน
คน
อ๋อ
ที่เชื่อมให้เรารู้จักกัน
เปิดเพลงต้นข้าวรอแล้ว
ให้เรามันได้มาพบกัน
ไลฟ์เมื่อคืน
ลุงบุญเย็นอยู่กับใครบ้างบ้านหลังนี้
อ๋ออยู่คนเดียวครับผม
ฮะ
คนเดียวกับแม่บ้าน
โสดด้วยเหรอ
อยู่คนเดียวกับแม่บ้าน
เอ๊ยยังไง
แม่
ยังไงวะเนี่ยอยู่คนเดียว
ภรรยาไปอยู่ร้านซูเปอร์
อ๋อ
มีร้าน
มีร้านซุปเปอร์อยู่นอกอีก
อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกไปกัน
อยู่ซอยโรงงานครับ
เราเข้าไปข้างในไปคุยข้างในรู้สึกว่าอากาศมันร้อนมาก
คุยข้างในคุยข้างในเชิญครับเชิญนี่คือ
นี่ก็แสดงว่าไปได้รุ่นใหม่นี่มา
บ้านหนุ่มโสด
บ้านหนุ่มโสดเนาะ
ว่าหนุ่มโสดเชิญเชิญเชิญ
โอ
เดี๋ยว้ผมถอดรองเท้าก่อน
ครับผม เนี่ยครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญบ้านสกปรกเนี่ยนะ
โอ้
ขนาดนี้เนี่ย
เรียสก อ๋อ อ๋อนี่คือ ฮาเร็มของลุงบุญเย็นนะ
มาเลยมาเลยมาเชิญครับเชิญ
โอ้เอาเปิด โอ้โหเอารอลุงเปิดเอาลุงวิชิตก่อนเดี๋ยวแกหลงทาง
นะ
ลุงวิชิตเดี๋ยวแกหลงทางไปเปิดประตูเอาแกหน่อย <laughs> หลายห้องเหลือเกิน เออ เออเอา
อะไร ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ
โอเค รีบมาลุงวิชิตรีบมามันร้อน
ไปตั้งกล้องเลย
เออ
ตั้งกล้องฟังเพลง
เฮีย
ไม่ยังไงนะฮะ
ชื่อเฮียอะไรนะ
บุญเย็น
เฮียบุญเย็นไม่ธรรมดา
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
มีบ้าน7 หลังแบบนี้
ต้องเชื่อ ผมปลื้มใจกับน้องต้นข้าวที่
เขามีบ้าน7หลัง
ไม่
วันจันทร์นอนหลังหนึ่ง
ไม่อันดับแรกผมปลื้มใจกับน้องต้นข้าวที่มี FC ที่มีระดับนี้
โอ้เลยฮะ
ครับผม น้องต้นข้าวเกิดมามีบุญมาก
อืม
แล้วก็ทำให้เรากับเฮียบุญเย็นนี่
เราขวัญ
ได้มา
เราขวัญจ๋า
พอสบตากันปุ๊บ เห็นการแต่งตัวปั๊บ
ส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
คือมันมีใจเดียวกันน่ะ
เบาจังเลย
เป็นหัว
จับมือจับมือ
มันเป็นหัวใจที่
สวัสดีจ้
ตรงกัน
ครับเห็นว่า
าสวัสดี
ตรงกัน
ใส่เสื้อรุ่นเดียวกันด้วย
ใช่ใช่
โอ้สีเดียวกันเลย แต่ว่า
ส่งเสียงหน่อยเด้
ตัวเลขคนละตัว
เฮ้อ68 68เหมือนกัน
ด้านหลังจ๋า
ฮะ
68เหมือนกัน
68เป็นกันนะ
เนี่ยหมายความว่าตัวเลขเนี่ย
โอ้
สด
68น้ำครับผม
ครับผม
น้ำจากฮอกไกโด
เราแต่ดูท่าน มีเขาเรียกว่าฐานะ ที่มั่นคง ท่านเป็นเจ้าของครีม
เซวา
เซวา เป็นผู้ผลิต ครีมเซวา
ลุงบุญเย็นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
77
ใส่ด้วยใส่บริเวณว่า ขนาดห้องเสียง มีแต่ น้องต้นข้าว ซึ่งเป็น ดนตรีบำบัด ที่เฮีย บุญเย็น วัด
วงปากองส่งเสียงหน่อยเร็ว
ถ่ายรูปนี้ไว้ให้เขาดู ซาวบาพร้อมไอ้ซับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้นข้าว
ซาบา
ใน
สุธิดานะคะแล้วก็
หอมซับ
พร้อมซับ
วงสอนสุพรรณโชว์นะคะมีความ
ถ่ายรูปไปให้เขาดูเลย
นี่ครับผู้เฒ่า
เอาแบบนี้
ยินดี
กำลังเล่า
ให้คุณพ่อหน่อย
มากๆนะคะ
กำลังคุยกันนะ
ที่ ได้มีโอกาส
เราก็นั่ง
มาร่วมงาน
ซาวดาซาวบา
ในค่ำคืน
ดู
หอม
นี้นะคะ
ความสุข
ซับ
แล้วก็
ของ
หอมซับ
ลุงบุญเย็น
พร้อมที่จะมอบความสุข
ให้คุณพ่อหน่อย
ด้วยเสียงเพลงนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอ
เพราะเสียงเขานุ่มมาก
เลาขวัญจังหวัดกาญบ้านหนู
เพราะว่าพ่อก็คงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไปอีกไม่กี่ปีหรอก
ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะคะเชิญรับฟังค่ะ
แน่นอน
เสื้อเนี่ยลุงมีกี่เวอร์ชันเนี่ยอันนี้
มีทั้งหมด3ชุด
3 ชุด
3 เวอร์ชัน
3เวอร์ชันเนาะอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ซื้อมา
เราเพิ่งได้สอง
ใช่
เราเพิ่งได้สองเอง
อ๋อ ของลุงวิชิตได้2ละ ผมก็ยืมของลุงวิชิต
เออ
เดี๋ยววันนี้ต้องซื้อคืนแก เพราะไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้าน แล้วคืนนี้กลับไหมเนี่ยบ้าน
โอ้ กลับ
แล้วผมจะกลับไงถูกเนี่ย
ใกล้นิดเดียว
อ้าว ยังไงทีเนี้ย
สงสัยต้องตามพี่มานาไปนอนบ้านพี่มานาก่อนแล้วเช้าค่อยกลับบ้านดีกว่า
อ๋อ
บ้านผมเหรอ
นอนตรงไหนก็ได้นอนในรถก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมพาไปนอนรีสอร์ทแถวบ้าน
ได้ แล้วถ้าไปชัยนาทนี่ไปออกไปยังไงออกไปสายไหน
ถ้าปทุมใช่ไหม
อ่า
ก็ไปรังสิต ถึงรังสิตก็เลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้ายเลย
ไป อยุธยา
โอเค
เข้าสายเอเชียเลย
ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรเลย ถ้าจะกลับก็กลับได้แต่กลางคืน ไม่เอา
เออนั่นแหละ
เสี่ยง
อืม
กลางคืนเสี่ยง สู้นอนดีกว่า นอนตรงไหนก็ที่แล้วเช้า โล่งๆค่อยว่ากัน ก็แบบเมื่อคืนเนี่ย นอนเราฝันกันเลย
ขากลับจะกลับถูกไหมออกจากดอนหวาย ออกเส้นตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ไปยูเทิร์นใต้สะพาน
ฮะ
สะพานข้ามไอ้
อ๋อ
ข้ามไอ้แม่น้ำนครชัยศรีอ่ะ
อ๋อ
มันมียูเทิร์นตรงนั้น
ต้องบอกโอรสผมก็ไม่รู้เรื่อง
อย่าลืมดูแลสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วก็มีอีกวิธีเดียวหนึ่งถ้ามีรู้ทางลัด
หัวใจของเราเอง ทุกหยดจากใจเพื่อหัวใจที่แข็งแรง น้ำมันรำข้าวเคียวคงประโยชน์เพื่อคุณ
อ อกจากดอนหวายไปปั๊บ มันมีถนนออกไป สายห้า ออกไปสายห้า วิ่งข้าม
ครับ
ถนนบรมแล้วไปยูเทิร์นที่ โลตัสศาลายาไม่ถึงโลตัสศาลายา
อืม
ใช่ป่ะโลตัสป่ะไม่ใช่โลตัสเขาเรียกอะไรนะ เหม็นเดี๋ยวน้องต้นข้าวไม่เอา
อืม
คนเหม็นเหม็น
ผมไม่อาบอาบยาก
ปกติก็3-4 วันอาบทีนึงครับผม
ว้าย
ยากผมอาบยาก
ขโมยเลยกัน
ถอดเสื้อผ้ายาก
รู้จักขโมยไหม
ฮะแต่เขาก็ว่าหอมอยู่นะ
ขโมยที่อยู่บนดอยเวลาหน้าหนาวเป็น
อ๋อ อืม
3 เดือน4 เดือนอาบน้ำที
ครับ
ผิดผี
อ๋อ
อาบน้ำแล้วผิดผีนะฮะ
อ๋อแต่ละวันก็นั่งดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยฮะลุง นั่งเปิดดูอย่างเงี้ยฮะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่คือ
อืม
ดูช่วงที่เขาถ่ายทอดสด
อ๋อช่วงที่เขาถ่ายทอดสด
แต่ ถ้าดูคลิปผมจะดูตอนเช้า
อ๋อ
ช่วงที่ดื่มกาแฟ
อันนี้ดูคลิป
1 ชั่วโมง
อ
คือืตื่นเช้ามาออกกำลังกาย
ม ครับ
พอออกกำลังกาย กินกาแฟกินขนมปัง
ฮะ
แล้วก็เปิดคลิป
อืม
1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงจบปั๊บ
ครับผม
คราวนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัว
อืม
จะไปไหนจะไปฟังเพลง จะฟังมานองนี้หรือว่าจะไปฟังโน้นเลือกเอา
อืม อ๋อทีวี
เลือก
แล้ว
เลือกฟังเพลงห้องโน้นหรือว่าห้องนี้ได้หมดแต่ทีวีกลางวันยังไม่เปิด
อ๋อ ถือว่าเป็นความสุขไหม
ใช่
จะลงใจไหม
ก็ทำงานได้อยู่ว่างๆไม่รู้มีอะไรก็หายใจเล่นๆ
<laughs>
ก็พ่นอากาศไปวันๆนะ
โอ้ อืม ทุกวันนี้ก็ นะก็นั่นแหละเนาะก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่า มันมีทุกอย่างแล้วอะเนาะ
ทุกอย่างมีหมด
เออ
ไม่ได้
ก็อยู่ไป
แล้วได้ ลงไปว่ายน้ำออกกำลังมั้งไหม
อ๋อลูกสาวมาให้กลัวตะคริว
โอ
เพราะอยู่คนเดียว
้
อืม
ไง
ใช่ใช่
นี่ครับทุกคนครับ
พอเกิดตะคริวขึ้นมาแล้วใครจะช่วย
ใช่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 
อืม
ไม่มีใครเห็นอ่ะ
ใช่ใช่
แม่บ้านก็อยู่ในห้องอ่ะตายแล้ว
ใช่ใช่
โอ
ลูก้สาวสั่งห้ามเลย
อืมใช่ใช่ตะคริวตะคริวเนี่ยสำคัญ
อืม
แต่ในบ้านทุกจุดทุกห้อง
ครับผม
มี
<laughs> มีวงจรหมด
มี มีวงจรปิดหมด
อันนี้ก็มี
อืมตั้งเขาจะส่องดูแล้วว่าใครไปใครมาหมดเนาะ
ก็จะดูมองดูตลอด
อยู่ต่างประเทศอยู่ไหนเขาเห็นหมด
เห็นหมด
เนี่ยตอนเนี้ยปล่อยคลิปไปแล้ว
เหรอ
มีคนดูตอนนี้มีคนดู
เดี๋ยวดูก่อน
เนี่ย เนี่ยคลิปที่นั่งคุยกันเนี่ย
อะไร
เออความยาวประมาณ30
ไอ้หัว
นาที
เออ
ทำไมหัวเราล้านวะ
<laughs> ใช่ เออ ปล่อยไปแล้วตอนนี้
นักร้องในค่ายเพลงเวลา
เออ
ไปร้องจะมี
ก็ไม่มีอะไรก็เรานั่งคุยกันเนาะ
โฆษก ไปด้วยแต่ต้นข้าวร้อง กับสอนสุพรรณโชว์ไม่ต้องมีโฆษก
อืม เป็นคลิปแบบสบายๆเออนั่งคุยกัน
คนเดียวเอาอยู่
ต้อง
ถามลุงพลนี่ถึงไหนแล้ว
เติบ
อืม
ลุงพลแกไม่มา
นี่ไงเหรอ
ใช่ใช่ เออ วันนี้แก
ความสุขของวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น
วัยรุ่นนี้ วัยรุ่นนี้ต้องบอกเลยวัยรุ่นนี้
อืม
ให้เราผอมแล้วนะ
ดีไหมฮะความสุขของวัยรุ่น คนดู67คนตอนเนี้ย ขาดยังไม่ได้กดแชร์นะ
นี่คือความสุขของวัยรุ่น ทั้งสามคน นั่งดู คอนเสิร์ตน้องต้นข้าวย้อนหลังกันอยู่ และในสตูดิโอ
เราไม่มีความคิดเห็น
ของ
ต้องรอสักพัก
บ้านเฮียบุญเย็น ที่นครปฐม
อ๋อ
มาแล้วก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เหรอก๋วยเตี๋ยวยวนเหรอ
มาจากฮอกไกโด มา
โอ้ไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ซื้อมาเหรอครับหรือว่าสั่งตรงมาเลย
ใช่
ฮอกไกโดนี่อยู่ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ฮอกไกโดเกาะฮือกไกโดไง
อ ม ครับผมโอเค
เอาน้ำปลามาด้วยน้ำปลากับน้ำตาล
อ๋อนี่ครับนี่ฮะวันนี้เรา
คนละขวด เผื่อเขาจะได้เติมเอา
โอเคกิน
อ๋อเนี่ย กินรองท้องไปก่อน
ลองท้องไว้ก่อนนะโอเค
มานี่ต้องกินของไอ้เกาะฮอกไกโด
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น้น้ำชา
โอ ไหนลองชิมดูดิ ว้าว
จืดไหม
อร่อยฮะ ไม่จืดมันพอดีเลย ครับมาลุงมีชิดมา
อร่อยไหม อร่อยป่ะ
อร่อย
ขอพูดตลกหน่อยนะ
ว่า
ขอโทษทีดีกว่าไม่ดีดปาก
<laughs>
คือในวงคนที่สนิท เขาถามว่าอะไรไปครับดีกว่าไม่ดีดปาก
อืม
อันนี้คือคนสนิทกันหยอกกัน
อืม อันนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อมาเหรอฮะ
ใช่ลูกสาวซื้อมาฝาก
ลองชิมดูครับลุง
ครับ
อร่อยไหมครับถ้าดีก็ไม่ดีดปาก
แต่หอมดีนะ
อืม เขาไปซื้อมาเนี่ยต้นหอมยังสดๆอยู่เลยเห็นไหม
เออ
ต้นหอมปลูกเอง
เอ้าเหรอ
หลังบ้าน
อ๋อคิดว่าอยู่ในซองมันมี
ไอ้คนไหน ปลอดสาร
ปลอดสาร
อืม
<laughs> นี่ฮะ
อร่อย
ระหว่างที่อยู่ที่บ้านนะครับ
อร่อยมาก อืม
อืม
อืมอร่อย อร่อยจริงๆไม่ต้องเติมเลย
นี่น้ำตาล น้ำตาลกับน้ำปลา
อร่อยอร่อย
อืมไม่ต้องเติมเลยฮะ
ไม่ต้องเติมเลยอร่อย
ไม่ต้องเติมอะไรเลย
ใช่พอดีเป๊ะเลย
รสชาติได้เลย
มาตบมือให้แม่บ้านหน่อย
เย้ขอบคุณนะครับ
ได้เลยไม่ต้องเติม
กะเรียงกะเรียง ทำกับข้าวเก่งนะ
เหรอฮะ
ผมโชคดี
อืม
ทำทุกอย่างแกงอะไร ของไทยนี่
บ้านทุกหลังต้องมีแม่บ้านประจำ
มี
มีสมมติว่ามีบ้านเจ็ดหลังก็แม่บ้านเจ็ดคนเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่
อ๋อประจำทุกหลังเลย
ไม่งั้นใครจะทำความสะอาด
แล้วใครทำอ่ะ
เออ
อย่างออฟฟิศสี่ชั้นนี่นะ
อ๋อ ฮะ
ต้องจ้างทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
แล้วมันโกดังอีกอ่ะ แล้วออฟฟิศอีกอ่ะ
อื
โอ้โหสี่ชั้นอ่ะ
ม ครับ
ทำไหวเหรอคนเดียว
อืมก็เลยบอกว่าคนเนี้ยอยู่หลังเนี้ยก็คือดูแลหลังนี้ข้างหลังนะ
อ่าแล้วมันจะมีห้องครัวใหญ่ เลี้ยงพนักงาน
ฮะ
เลี้ยงเที่ยงนะ
ครับ
ใครอยากกินอะไร
อืม
มีตู้เย็นมีเตาแก๊สมีใครอยากทำอะไรทำใครอยากอะไรกินซื้อมาให้
ครับ อืม
คือกินไม่อั้น
อืม
แต่เด็กๆพนักงานเนี่ย30-40 คนนี่นะ
ฮะ
ก็เลิกดึกหน่อย
แล้วหลานผู้ชายมีบ้างไหม
ก็มีผู้ชายอยู่คนเดียว
หลานผู้ชายนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หลานผู้ชาย 7 ขวบ
เดี๋ยวบวชหลาน ต้องหาต้นข้าว
อ๋อ ผมจะประดับไฟตั้งแต่ปากซอยเข้ามา
ไม่แล้วก็เรียนเชิญผมด้วยนะ
แน่นอนแน่นอนอันนี้ด้วย
ผมจะพยายามหายใจอยู่ให้ถึง
มาถ่าย อ่า
<laughs>
ตอนนี้กี่ขวบนะ
7 ขวบ
นับไปทีเหลือกี่ปี
เออ
เดี๋ยวกี่ปี
อ่า
อยู่
ตอนนี้หลาน
20
อ๋อ20แล้วนะโอ้ยอีก3
เออ
ปีอีก2 ปี
อยู่ทันไหมอยู่ทันไหม
ก็นั่นน่ะดิจะพยายามหายใจไง
บอก เออบอกแม่บ้านนะบอกอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะรอลูกชายบวชเอ้ยหลานชายบวชกัน
อ๋อเอานี่คือความสุขของวัยรุ่นนะครับ
อืม